เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยวเลย
จริงเหรอ
เฮ้ย เอาเป็นกำลังใจ ปากมึงเหม็นที่กูมึงดมอ่ะ
หรอ
อย่าหลอกกูอย่าหลอก ไม่ได้แปลก
เร็ว
ไม่ทำกูเลว
เฮ้ยอีกทีอีกทีเร็ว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 ดังดัง เดี๋ยว มึงกูขอดังที่สุดในชีวิตอ่ะดังเดี๋ยว
เหมือนตดเลย ตดเลย
ทำไมต้องคนเลว
มึง เร็วเร็ว
ทำไมทำกูเลว
เฮ้ยอีกทีอีกทีมึงกูขอดังที่สุดในชีวิตอ่ะ ดังเดี๋ยว
เหมือนตดเลย ตดเลย
ทำไมต้องทำกูคนเลว
หัวมันได้ไหม
ไม่ได้ไปเลย
อุ้ยหัวมันกูก็ไม่กล้ากินว่ะ
เฮ้ยเห็นปะ
บอกไว้ว่าขาม เปรี้ยว
อ๋อกูไม่ได้เคี้ยวกูไม่ชอบผัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย